โยสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง luckytree อะไรมึงคืออะไร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง luckytree คือวันนี้มันเป็นวันเดียวกับที่เราถ่ายเลหมาเว้ยอีแฟงยังคงตามหาเลอยู่แล้วแบบไหนๆแล้วก็มีมันฝรั่งใช่ไหมพอดีเราไปเจอคลิปหนึ่งใน TikTok ที่เขาเอามันฝรั่งมาทำสิ่งที่แบบนานนี้มันทำได้ด้วยหรอเราก็เลยไหนๆมันเหลือเอามาลองแล้วงับแขนกูทำไม เอาไงเอาไงกับชีวิตอ่ะขนไงขนไม่กินขนไม่ได้ เอาหมาไปเก็บแล้วแอบเอาหมาไปขังไว้ข้างนอกแป๊บนึงคือฉันจะบอกว่าฉันเป็นสิวตรงนี้เห็นไหมที่มันดูไม่ค่อยแดงเพราะว่ามันมีแป้งมีคอนซีลเลอร์ปิดอยู่แต่เดี๋ยวจะแอบไปเช็ดออกให้คือมันมีคลิปหนึ่งใน TikTok แบบเนี้ยพูดง่ายๆก็คือชีเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ชีบอกว่าชีเอามันฝรั่งมาแปะจุกเอาไว้ที่สิวอะ9ชั่วโมงหรือว่าข้ามคืนอะไรประมาณนั้นอะแล้วตื่นมาก็มันหายไปเลยเว้ยสิวหายฉันเลยแบบจริงดิมันฝรั่งช่วยได้จริงเหรอนะไหนๆแล้วก็มีมันฝรั่งเยอะลองสักหน่อยมันจะเสียหายอะไรเดี๋ยวไปดูกันว่าอีสิวเม็ดเนี้ยเดี๋ยวฉันไปลบก่อนแล้วมาดูกันว่ามันฝรั่งจะสามารถทำให้อีสิวเม็ดนี้ที่เหมือนกำลังจะเริ่มปะทุปูปะเนี่ยหายไหม ไปดูกัน นี่ไงแดงแดงเห็นไหมไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ไอ้ตรงนี้สิวเก่าแต่มันเป็นรอยดำไปแล้วแต่เนี่ยสิวใหม่ประมาณว่าเตรียมอักเสบเตรียมระเบิดปุ๊ปะเนี่ยนี่คือ before นะคะทุกคนเราก็จะทำตามคุณผู้หญิงคนนั้นโดยการเอามันฝรั่งโป๊ะไปที่หน้านะคะแต่เราอ่านในคอมเมนต์มีคนบอกว่าอย่าใช้สกอตเทปเหมือนนางคือนางเอามันมาโป๊ะไว้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็สกอตเทปแปะไว้อย่างนี้ <laughs> แล้วก็ทิ้งไว้ใช่ไหมประเด็นคือมีคนเตือนว่ากาวจากสกอตเทปอ่ะมันจะทำให้มึงยิ่งเป็นสิวค่ะยูก็เลยโอเคไม่ใช้สกอตเทปก็ได้เราจะใช้วิธีอื่นแต่เดี๋ยวเราต้อง รบกวนเป็นภาระให้คนอื่นแป๊บหนึ่งล็อกช่วยหน่อย <laughs> ทำไมอ่ะ
ตัดงานอยู่ดีๆอะ
ช่วยหน่อยคือเขาหั่นมันมาเว้ยนี่
อะไร
this is a มัน this is a potato คือ
ไม่หิว
ฟังก่อนดิฮัลโหล คือเขาอยากจะเล่าให้คุณฟังอย่าเพิ่งทำหน้าเบื่อหน่ายดิคือเขาไปเจอคลิปหนึ่งที่แบบ
อืมอืม
Amazing มากเว้ยล็อก
เออเออเออไม่ซิ่งมาก
เขาไปเจอคลิปหนึ่งใน TikTok มาเว้ยคือเป็นเจ๊ผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเขาแบบว่าเขามีสิวเว้ยแล้วเขาก็แบบว่าไปหั่นมันฝรั่งมาอย่างนี้เลยนะเว้ยแล้วเขาก็แปะเข้าไปที่สิวของนางเว้ยแล้วก็แบบเอาสกอตเทปแปะแล้วว่าทิ้งไว้9ชั่วโมงออกมาแบบหายเลยเว้ย
มันฝรั่งหาย
สิวดิ
มันจะหายได้ไงวะบ้า
นี่ไงกำลังจะทดสอบดูลองดูกัน
แล้ว เกี่ยวอะไรกันเหรอ
ฉันจะเอาตำแหน่งมันอะแปะไว้ที่หน้าใช่ป่ะแล้วล็อกช่วยเอาแล็บใสอะพันหน้าให้ฉันหน่อยเพื่อให้มันอยู่กับที่แล้วก็แบบอาจจะต้องแบบตัดแต่งติดเทปนิดนึงคือฉันไม่อยากใช้สกอตเทปติดกับหน้าไงมีคนบอกว่ามันไม่ดีแล้วก็ต้องเจาะรูจมูกให้ฉันหายใจได้ด้วยเพราะฉันต้องอยู่อย่างนี้อีก9ชั่วโมงโอเคเปล่า
มันก็ไม่ต้องทั้งหน้าไหมก็เฉพาะตรงที่มันมีมันฝรั่งไหม
ก็นั่นแหละ
โอเค
ตามวิจารณจักรยานของล็อกเลยว่าควรจะทำยังไง
ได้เลยเดี๋ยวใช้วิจารณจักรยานยนต์ทำให้
หน้าพร้อมมันพร้อมสิแบงค์กูไม่พร้อมอย่ากระโดดขึ้นมาแบงค์กระโดดขึ้นมาไม่ได้ลงไปลงไปลงไป ไม่ต้องช่วยกูเดี๋ยวหาตำแหน่งก่อนมันจะต้องอยู่ตรงนี้ มันเป็นนามี่เลยเฮ้ยหายใจออก อย่าตัดโดนผมฉันนะ มันจะหล่นอะเหรอ
1 hour later.
อีก9 ชั่วโมงเจอกันทุกคน อะไรมันกินไม่ได้ กินไม่ได้ดูมันดิขอกินหน่อยขอกินมันบนหน้าหน่อย มีความแก้นิดหน่อยเปลี่ยนด้วยเนาะพาดหูไว้ตรงนี้แล้วก็ผูกไว้กินอะไรไม่ได้เลยทางนั้นอะแล้ว <laughs> เรื่องคิดอะกินข้าวไม่ได้ต้องเปิดรูไว้
เนี่ยรู้แค่นี้ก็พอจะได้กินน้อยๆ
ทุเรศเลยกินเลยได้เฮ้ยโอเคมีสลัดแล้วทุกคนโอเคกินข้าวได้แล้วโอ้ยอย่างหนึ่งนะเหม็นมันฝรั่งมากเลยอะมันฝรั่งไม่มีกลิ่นอะ9 ชั่วโมงเจอกัน ชีวิต
Few moments later.
เตรียมเคลียร์พื้นที่กินข้าวก่อน ไก่ของฉัน
หมู
หมูของฉัน
คืน
พอแล้วทำไมหมูกลายเป็นผักอ่ะ
หมูมัน healthy หมู
นี่
healthy
ต้องกินข้าวไปจับมันฝรั่งไปอนาถจริงๆนี่เพิ่งจะชั่วโมงแรกเองนะ
A few minutes later.
ไม่ไหวแล้วเว้ยทุกคน คือฉันกินข้าวลำบากมากฉันขอแกะมันออกมาก่อนแล้วแบบว่าไหนๆก็แกะแล้วมาดูกันดีกว่าว่าประมาณชั่วโมงนิดๆชั่วโมงกว่าๆแล้วอ่ะมันจะเป็นยังไงดูซิยังเหมือนเดิม <laughs> ความต่างอ่ะคือเหมือนมันจะยุบนิดนึงอ่ะมันยังแดงอยู่ใช่แต่ว่าตอนจับอ่ะรู้สึกมันยุบลงตอนแรกมันจะเป็นไตๆใช่ไหมแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันจากตอนแรกอ่ะลองนึกภาพนะตอนแรกเป็นไตแบบปุ๊บอย่างนี้ใช่ปะตอนนี้รู้สึกว่าไตมันแบบเริ่มแบบความนูนมันยุบลงนิดนึงเหมือนกันนะเฮ้ยชั่วโมงกว่าเองนะเดี๋ยวขอไปอาบน้ำไปจัดการอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวมาแปะอีกทีนึงแล้วก็นอนยาวเลยแล้วพรุ่งนี้มาดูกันดีกว่าไม่ต้องจับแล้วว่าลงเวลา9ชั่วโมง9ชั่วโมงไม่รู้เอาเป็นว่านอนตื่นมาแล้วตอนนั้นแหละโอเคไป
Tomorrow.
ทุกคนเพิ่งตื่นขออภัยในความหน้าสดหน้าเต้าหู้โอเคปะประเด็นอะเรากะว่า9ชั่วโมงใช่ไหมถ้าตามเขาเป๊ะๆอะหรือไม่ก็อย่างน้อยก็ข้ามคืนใช่ไหมประเด็นคือเราไม่รู้เลยว่าเราแปะไว้ได้กี่ชั่วโมงอะนอนตื่นมาปุ๊บคนไปทางมันไปอีกทางนึง
เอา
<laughs> เอาเป็นว่าก็ถือว่าปะนานประมาณนึงโอเคไหม
ไหนดูของไหนดูของ
อ๋อไม่รู้นะตอนเนี้ยฉันก็ไม่รู้นะเป็นยังไง
นี่คือผลลัพธ์ทุกคน
ยุบ ยุบ
เฮ้ย
เฮ้ยมันยุบ
เฮ้ยมันยุบนะ
เห็นความนูนมากความนูนมันหายพอจะเห็นปะ
เออเห็น
ความนูนมันยุบลงแต่ไอ้แดงๆอ่ะมันยังอยู่แหละปกติรอยแดง
มีแค่รอยแดงใช่ไหม
เป็นสิ่งที่หายยากที่สุดของสิวแล้วทุกคนมันยุบลงอ่ะ
เออมันค่อนข้างที่จะแบบไม่ปูดออกมาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวหาข้อมูลให้นะเดี๋ยวไปหาสาระให้ว่าเพราะอะไรทำไมหรือยังไงเขาได้ผลจริงหรือไม่เขาทำงานยังไงกับหนังหน้าเรา
เฮ้ยทำไมมันยุบวะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวหาข้อมูลก่อนนะ สาระวลนิดจิตแจ่มใส
นี่มันสละเว้ย
เชื่อหรือไม่ว่ามันฝรั่งดิบนั้นสามารถรักษาสิวได้ เป็นการรักษาสิวแบบธรรมชาติ มันฝรั่งดิบมีสารซัลเฟอร์ โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส วิตามินซี และโปรตีน เป็นแหล่งอาหารผิวที่ดีสุดๆ เพียงแค่หั่นหรือบดมันฝรั่งและพอกบนหน้า ก็จะช่วยป้องกันและกำจัดสิวบนใบหน้าได้จ้า นั่นแหละทุกคน ใครเป็นสิวหรือว่าอยากลองก็ไปลองดูนะ มันฝรั่งธรรมดา มันฝรั่งถูกๆอ่ะ เอาฝานด้านบางๆก็ได้นะ อันนี้มันก็ออกจะแบบเกะกะเกินไปนิดนึง ใหญ่ไปนิดนึงอ่ะ
เป็นแว่นได้ไหมเป็นแว่นเดียวได้ไหม
ได้ยังไงก็ได้เนี่ยแปะไว้อย่างนี้ แล้วก็ลองดูว่าแต่ละคนมันจะยุบไม่ยุบ เราไม่การันตีว่าทุกคนมันจะยุบนะ แต่สำหรับเช้งมันยุบเว้ย
อืมยุบยุบจริงยุบจริง
นั่นแหละไปแล้วถือว่าผลของการพิสูจน์คือมันไม่ได้หายไปเลยแบบโหเวทมนต์สิวเป่งๆแล้วแบบหายไปเลยนั่นก็ปลอมเกินไป
ไม่ขนาดนั้นแต่ยุบลง
แต่ยุบลงดีขึ้นจริงๆข้ามคืน
เฮ้ย
ถือว่าผ่านไว้ทำอีก <laughs> ไว้นอนแปะมันอีกแต่ลำบากตรงที่ทุลักทุเลมากนะการจะแปะมันฝรั่งแล้วบนหนังหน้าเนี่ยอาจจะต้องหาวิธีอื่นที่ดีกว่านี้นะคะ
ไป
ก็
ไปแล้วทุกคนใครอยากเห็นคลิป สิวยุบของเช้งอีกก็
ให้เราทดลองบ้าบอตาม TikTok อีกก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้ามีข้อเสียนิดนึง
เหม็น
มันเหม็นอะ
<laughs> เหม็น
มันเหม็นมันอะ
เหม็นกลิ่นมันดิบๆอ่ะ
คือหน้าฉันตอนนี้มันมีกลิ่น <laughs> ไปล้างหน้าดีกว่า <laughs> บ๊ายบาย